สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็2วันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ พอดีแอดก็มีธุระนะครับ แล้วก็ว่าจะไปดูเลขตะเคียนนะครับ ที่เขาไป งวดที่แล้วเขาถูกกันมา2งวดแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เดินทางไปนะครับ วันนี้แอดมาตามน้องหล่องนะครับ งวดที่แล้วก็พลาดไปไม่เข้านะครับ แต่เลขพอเราไม่ตามก็มันจะชอบออกนะครับ ก็ถือว่าดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพื่อน FC ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องหลองเข้าฝันได้ตัวไหนนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวน้องหลองรออยู่แล้วครับ สวัสดีจ้าน้องหลอง
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นยังไงเนาะงวดที่แล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ไม่เข้าเนาะ
จ้า
ก็ธรรมดาเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
จ้า
แต่น่าเสียดายเนาะ เลขมาตรงกันแหมเราก็คิดว่า ดันไปออกเลขเก่าซะงั้น
จ้า
<laughs> 3มาแล้วเนาะถูกตำแหน่งแล้วโอ้ยเคลื่อนไป2แต้มเองเนาะ
อืม จ้า
63 73 83โอ้ถ้ามา63ได้เฮกันลั่นเลยเนาะ
จ้า
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เกือบแล้ว
ไม่เป็นไร วันนี้เราก็มาตามต่อเนาะเพราะว่าความฝันเนาะบางทีก็
จ้า
แต่ถ้าเราทิ้งเนี่ยเผลอเมื่อไหร่ทิ้งเมื่อไหร่ชอบมาเนาะ
จ้า
เลข วันนี้ฝันอะไรครับน้องหลอง
ฝันแกเอาตังค์มาให้
ในฝันนั้นคือใครครับ
ในฝันว่าพี่แกมาแล้วแกบอกว่า
พี่นี่คือใครครับพี่ไหน
พี่หนูที่ตายแล้วนะเห็นเขาวางกระเป๋าเสร็จก็บอกว่านี่เอาตังค์ไปแบ่งกันไปเขาบอก
อ๋อคนที่เสียที่ว่า อ๋อ
ก็เลยว่าเอ้า ก็เลยมองไปเนาะเห็นแบงค์500ใบหนึ่งแล้วก็แบงค์100 4ใบแล้วก็แบงค์50ใบหนึ่ง แล้วก็เหรียญบาทอีก8 บาทบ่ จ้ะ
รวมกันเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
เป็น958 บาท
อ๋อ ครับ
ก็เลยว่า เอาไปทำอะไรก็ทำเด้อว่ะ เอาไปแบ่งกันเด้อ ก็เลยคิดในใจเอาไปแบ่งยังไงเนาะ 958 บาทนะ
อ๋อแต่เขาไม่ได้บอกว่าแบ่งให้ใครเนาะ
จ้ะ
958 บาท ในฝันยังเห็นตัวเขาไหมคนที่
เห็น
ก็ให้เอาไปแบ่งกันเนาะ
จ้ะ
ก็ไม่รู้ว่าแบ่งกับใครเนาะไม่ได้บอกเนาะก็ ฝันก็สั้นๆเนาะ
จ้ะ
ฝันหวยจะไม่ฝันยาวหรอกจะฝันแค่สั้นๆ
เลยนับเอา
ก็ อ๋อเอาใช่
จ้ะนับเอา
เพื่อน FC ก็ลองดูนะครับไม่แน่วันนี้เผลอๆนะฮะอาจจะมาอาจจะเข้าก็ได้นะครับ ลองเอาไปเทียบกับที่อื่นดูนะครับ โอ้โหลอตเตอรี่มาพอดีเลยเพื่อน FC เนาะ ดูซิน้องหลองมีไหม เลขอะไรนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง
958
958
อืม
เลขงวดก่อนนี่เป็นเลขดังเลยนะ
บอก
296งวดนี้ถือว่าเป็นเลขดังเพราะว่าพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 อายุ 96 296อุ้ย3ตัวเลยนะ3ตัวของงวดที่แล้วเลยนะที่เราเล่นกันนะ
อืม จ้าอาจจะมาก็ได้เนาะ จ้า
มันจะออกตามหลังหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
วันนี้ก็น้องหลองก็ฝันอีกตัวหนึ่งเนาะเพื่อน FC เนาะก็ลอง ตัดเล่นเนาะ
จ้า
บางทีตัดเล่น 95 58หรือว่า589ก็ยังได้เลยเนาะ
ตัดเล่น จ้า
เอาละครับเพื่อน FC วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณ น้องหล่องนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงดูงวดนี้นะครับ เราจะมาตามลุ้นดูว่าเลขน้องหลองจะมาหรือเปล่านะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องหลองนะครับสวัสดีครั
จ้าสวัสดีค่ะ
บ